สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมก็จะมาแนะนำคอลลาเจนตัวที่พิมทานอยู่ในตอนนี้ค่ะ กับนี่เลยค่ะ LEGANO คอลลาเจนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาแซลมอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ที่ช่วยบำรุงผิวของเรานะคะ ให้มีความเนียนนุ่มชุ่มชื้นค่ะ กระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ กระชับผิวชะลอวัยนะคะ ใครที่แบบว่ากลัวแก่เร็วเนี่ยต้องทานตัวนี้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เขายังมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างเนื้อเยื่อส่วนต่างๆ อีกด้วยค่ะ ช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่าได้ดีมากๆเลยค่ะ คอลลาเจนเปปไทด์จากปลาแซลมอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อโดยเฉพาะระบบข้อต่อต่างๆค่ะ ทานแล้วเราจะไม่มีอาการปวดข้อหรือปวดเข่านะคะ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของวิตามิน C E L-Glutathione และ Coenzyme Q-10 ค่ะ ช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอ้วนหรือกังวลเรื่องน้ำตาลในเลือดเลยค่ะ คนเป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถทานได้ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ เราไม่ต้องเอาไปผสมอะไรแล้ว เพราะว่าเขาอร่อยอยู่แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวอีกด้วย มีอย.รับรองปลอดภัยค่ะ สาวๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ไปลองหาซื้อทานกันดูค่ะ ทานดีมากๆเลยนะคะ พิมพ์ confirm เลยค่ะ